เออพี่ขนของไปไหนเนี่ย
ฮะ
ขนของไปไหน
ไปขาย ทุกวันนี้ขายเตียงนอนแล้วอ่ะ
อืม
นี่ ฟูกเก่าไง ฟูกเก่า
พอแล้วนอนได้สองคนไหม
ฮะ
นอนได้สองคนได้ปะ
ถ้านอนทับกันอะได้อยู่
แม่มันจะอึดอัดแต่เด็
เอ้ยมันไม่หรอกนะ ทับกันได้อยู่
กอดอุ่นใหญ่เลยไง
เออตะแคงข้างแต่อย่าหาผู้หญิงตัวใหญ่มากนะ
ไม่เป็นไรแล้ว
เอ็งชอบไม่ใช่เหรอสายนั้นน่ะ
ฮะ <laughs>
<laughs> เอาวะ มาช่วยกันยัดเข้ารถหน่อยไม่รู้จะเข้าได้หรอ
อุ้ย
อู้จุ๋ย
ลืม
แล้วพี่จะเข้าไงกันเนี่ย ฮะ
พับเอาดิ
ฮะ
พับ
ครับ
อืม ให้คนนึงขึ้นไป
นี่ อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวผมดันให้
โอ้ยจะยัดเข้าได้ไหมเนาะ ที่นอนครับ เตรียมพร้อม เออกดเอาลมออก อย่า
ไหนวะ
ดันเลย
เอ้า
ที่นอนเล็กไปป่าวะ
เลขก็สิ ที่นี่มันนอนได้สองคนนะเนี่ยถ้าที่นอนกว้างอะ
ที่เหลือเฟือเลย
อืม หาเด็กตัวเล็กๆมาขึ้น
หาเด็กมาสักคนเนาะ ยัดเข้าได้พอดีเลย
อืม
ปกติถ้ารถบางรุ่นเนาะมันจะมีประตูทางหนีไฟเนี่ย เราสามารถยัดตรงนั้นได้คันนี้ไม่มีว่ะ
เออเออ
เนี่ยแล้วเราก็ ติดทีวี ติดทีวีตรงนี้โอ้โหนี่พอดีเลยนี่ ที่นอน
เหมาะสำหรับ
ตอนแรกอยากได้ที่นอนจากคันคันนั้นมากเลยที่นอนนุ่มๆโอ้ได้อยู่นะ
เหมาะสำหรับคนเดียวเลยเนาะ
อืม อืม เอ๊ะเปิดผ้าม่านชมบรรยากาศ ว่างๆก็ดูรูปนี้ไปก่อนเพลินๆถ้าไม่มีสาวมานอนด้วย
อืม แม่ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย
<laughs> ดูท่าแล้วคนเก่านี่น่าจะหื่นใช้เล่นนะ
เราเราก็ดูเดือนถัดไปในคนนี้เบื่อครับ
มันเอาใส่หนวดทุกคนเลย
ฮะ แม่ใครอะใส่
ไม่รู้อ่ะมันใส่หนวดทุกคนเลย
เจ้าของรถอะ
อืม เจ้าของเป็นผู้ชายหรือเป็นเป็นนี่วะ
วันไหนเบื่อเดือนนี้ก็เปิดเดือนต่อไปแม่
เออเปิดอ่ะ
อ๋อเขาเอาปากกาเขียน
อืม แมงใส่หนวดทุกตัวเลย
เหมือนกับไปร้านตัดผมสมัยก่อนอะ
เออ
เคยไปว่าตามร้านลุงเก่าๆอะ
<laughs>
ไอเราตอนเด็กๆก็เออตัดผมไปก็อื้อหือ
มีไฟ เรียกแมงหวี่กลางคืน
เออมีกระจกด้วย
เดี๋ยวพี่จะซื้อไอ้นี่มาใหม่ฝาครอบ เปลี่ยนแม่งไฟแดงทั้งรถเลย
อืม
เอาว่าเป็นห้องเชือด
อืม
<laughs>
ไฟไฟอันนี้นะ
เออ
หนาวเนี่ย
มันแยกเป็นห้องนอนเลยนะนี่เห็นไหมตรงนี้เหมือนมันตัดมันมันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแคปได้เนี่ย
อืมมันทำทำเป็นเฉพาะห้องนอน
มันแยกเนี่ย เหมือนมันสามารถเปลี่ยนไซส์ของห้องนอนได้
ปิด ปิดผ้าม่านก็เรื่องเงียบแล้ว
โอ้โห ได้เลยนี่ ขนาดรถทรงเก่าๆก็ยังดูใหญ่เนาะ
อืมกว้าง
ถ้าเปรียบเทียบเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในแบบ flat top ที่เป็นแบบหลังคาเรียบพอดีอันนั้น อันนั้นแคบยืนไม่ได้เลย
อืมเตียงอะเตียงอะแคบ
ถ้าแบบ มันได้สวยจริงแต่ว่า ค่อนข้างอึดอัดว่ะ
อย่างนี้มันสบายข้างในมันข้างในมันกว้าง
อืม
นอนสักสามคนก็ได้
น้องสามคน เดี๋ยวว่างจะมารีวิวชาไทยแบบเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวรอให้ set up รถอะไรให้มันเสร็จก่อน แล้วผมจะมารีวิว
ข้างในเนี่ยมันกว้าง แต่ก็ข้างนอกมันก็เหมาะ
เหมาะกับอะไร
ฮะ
เบาะก็นุ่มอยู่นะข้างหน้า
อืม
เผื่อเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ย <laughs>